ท้ายมึงตาย ตาย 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 ช่วยหมูด้วย
Autonomy is an illusion.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ วันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นแชมเปี้ยนตัวที่หลายคนนั้นไม่ได้เล่นมานานนะครับ แต่ผมขอบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับ นั่นคือตัวของ Jhin ครับ Jhin นะครับผมได้รับการ buff โดยที่ damage passive นั้นจากปกติ damage จะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะครับ แต่ตอนนี้กลับมีการเพิ่มมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งในจุดนี้เองนะครับผมทำให้ตัวของ Jhin นั้นโหดขึ้นมากๆเลยแหละครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ build รวมถึง rune ต่างๆด้วยแหละครับแบบเข้าใจง่ายนี่ครับผมคือ build ของตัว Jhin นะฮะที่ผมนั้นได้ทำการจัดนะครับ โดยตัวของ Jhin นะครับผมจะทำการออกไอเทมใหม่นะครับนั่นก็คือตัวของ The Collector นะครับ ซึ่ง The Collector นะครับผมจะสามารถทำ damage ใส่ศัตรูได้รุนแรง เพราะว่าเจาะเกราะนะครับผมแล้วก็บวกพลังโจมตีสูงมากๆ รวมถึงถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเลือดน้อยนะครับผมก็จะทำให้ทำการสังหารศัตรูทันที ซึ่งตัวของ Jhin นะครับผมบอกเลยว่า skill passive นะครับผมยิงแรงขึ้นมากๆในนัดที่ สี่ ดังนั้นนะครับผมอย่ามองข้าม damage จากตัวของ Jhin เด็ดขาดนะครับบอกเลยว่าแก้ทางตัว เอ ดี ซี ที่เกิดมากๆใน patch นี้เลยล่ะครับ ส่วนไอเทมชิ้นต่อมานะครับถือว่าเป็นไอเทม core ชิ้นหลักนะครับนั่นก็คือตัวของ Infinity Edge ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะบวก damage รวมถึงอัตรา critical ที่บอกเลยว่ารุนแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับเรียกได้เลยว่าไอเทมสองชิ้นนี้จะทำงานได้ดีสุดๆเลยทีเดียว ซึ่ง rune ที่ผมใช้นะครับผมจะเป็นตัวของ rune Fleet Footwork นะครับผมเพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เล็กน้อยและอยู่ในเลนได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือ rune ตัวที่สองนะครับนั่นคือตัวของ Triumph ครับเพราะ Triumph นะครับนอกจากจะทำการสังหารศัตรูแล้วได้เลือดเพิ่มเนี่ยจะทำให้เรานั้นทำ damage ใส่ศัตรูที่เลือดต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะเป็นการ combo กับตัวไอเทมของ The Collector ให้สามารถจัดการศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งการเลือก Jhin มานะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถสกัดกั้นตัวของ เอ ดี ซี ต่างๆ ที่เก่งมากๆใน patch ปัจจุบันนี้ได้นะครับ บอกเลยว่าใน patch สี่จุดสอง นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับสำหรับการเล่น Jhin โดยในเกมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เจอโอลาฟ top แบบปวดตับมากอย่างแรง ใช่ ตอนนี้โอลาฟโคตรขี้โกงครับ จากใจเลยโอลาฟขี้โกงมากตอนนี้ เอาละครับผม The Collector ชิ้นแรกจะออกมาสูตรของผมคือผมจะเป็นการ combo คือเอา Collector ยิงนัดสี่ให้แรงให้เลือดน้อย แล้วก็ออก ไอ อี พร้อมกับ rune ตัวของ Triumph นะ เออ ขอขอขอมาย้ายไป เอ ดี ซี บ้าง patch นี้มัน patch เอ ดี ซี ไง ตาย
Blood. You have slain an enemy. You have been slain.
Jhin กับเฟสนี่น่ากลัวนะ เอาจริงๆคู่นี้น่ากลัวมาก โอ้ไม่ ขี่รถมา สวย สวยสวยสวย สวย
Slain an enemy.
ทำได้ดีเนี่ย สุดยอดเพื่อน อือฮึ
Ally slain.
ตาย
Slain an enemy.
โอ้ยไม่พอ โดน ล็อกสวย แบบอีก พอพอพอสวย
Slain.
โดนนะแต่ไม่ตาย ขอหนึ่งเพจ นัดสุดท้าย มึงตาย เอาล่ะ เตรียมตัวดูนัดสี่ของ Jhin ให้ดีครับ ต่อจากนี้เตรียมตัวดู มึงบอกแค่นี้มึงอย่าดึงโดน ตาย โอ้โห ของจริงพี่บอกแล้วพี่ของจริง มึงจะไม่มีที่ยืนในสังคมอ่ะ กูพูดแค่นี้แหละ มึงไม่มีที่ยืนสังคมอ่ะ มึงรอดูได้เลย Jhin ที่แบบออก Collector ชิ้นแรกแล้วเกิดขนาดเนี้ย ว้าว เรียบร้อย แล้วใครจะต้านไหวอะครับ เล่นอย่างเงี้ย จริงว่ารู้เล่นอย่างเงี้ยใครจะต้านไหวอะครับหกหนึ่งหนึ่งอะครับผม ใครจะต้านไหวฮะ มันไม่มีหรอก ซินาสีเป็น Collector คือพระเจ้า อันนี้เรื่องจริงบวกหนึ่ง ตาย
Dominating.
ตาย ช่วยกูด้วย
You are godlike.
What the fuck dude ตาย
Slain.
เมื่อกี้คือตากูจะบอดอะไรวะนั่นอะ เมื่อกี้กูกลางอะไรของกูน่ะ อะไรอ่ะ กำลังเท่เลยนะช็อตเมื่อกี้แบบกำลังแบบโอ้โหแบบเราเป็นพระเอกนั่นนู่นนี่นะศัตรูอยู่หน้าไอสัตว์กลางฝั่งนี่ มึงบ้าแล้ว ตั้งยี่สิบกว่าวินะ พอไหม
Killing spree. Enemy slain.
โดน หนึ่งดูนะดูดีๆนะดูดีๆนะถ้าเกิดมันมานะ หนึ่งยังยัง ไม่กล้าวะ
Enemy turret destroyed.
ไม่กล้า ไม่ต้องมันต้องมินเนี่ยนแล้วเอาคนนี่แหละ ตาย ตาย
Legendary.
ตาย มีใช่ไหมว่าตาย กูเป็น เอ ดี ซี ที่มามายืนโอ๊ะ
Enemy double kill.
ตายกูตายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้เยอะมากเลยตรงนี้มีประมาณยี่สิบตัวลัง ประมาณยี่สิบลังตัวได้ โอ้ สวย โอเคสวย โคตรเท่ ขออนุญาตยิงหน่อยครับสวย ไปต่อไปต่อยาวยาวยาวไปยาวไป
Enemy turret engaged.
โอเคถอยก็ได้เพื่อนกูห้ามไว้เถอะ ตาย ตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหน
Ally slain. Enemy slain.
เอาละความสนุกอยู่ตรงนี้ละ ไอ้จ้าอ้าวกูตายปล่อยกูเลยกูตาย
You have been slain.
มังกรน้ำแข็งมาแล้วขอดูหน่อยมังกรน้ำแข็งอุ้ยเท่ Let's go. น้อยหนึ่งตัว
Enemy, enemy killing spree. Enemy slain.
มันอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้
Shut down.
ไปไหน ตาย <laughs> มึงตาย กูไม่หลงกลหรอกมึงตาย มังกรครบสามตัวแล้วได้มังกรนี้ด้วย เร่ง skill มีเจ็ด สิบสี่ แล้วก็ยี่สิบแปด เออ เราได้ยี่สิบแปดเลยว่ะ เร่ง skill คือเร่งเยอะจัด ไงของจริงบอกแล้วของจริง ตาย กูตาย ทำไมต้องเป็นกูวะ คนมีเป็นร้อยอะ ทำไมป้อมต้องยิงกูวะ I don't get it bro. โว้ย เอ็ม วี พี ครับ damage สองหมื่นหกอะครับ